อยากว่ามันอ้าปากบ่เป็นตาดอก
อืม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ยายป้อนอร่อยไหม
อืมอืม
อร่อยไหม
อืม
เอ๊ะ
อืม
ป้อนไม่ทันเลยเหรอลูกอืม
ถ้ากินเร็วหลายลูกมันติดคอเดะเบาๆค่อยๆก็ได้ดอก ค่อยๆกินช้าๆก็ได้ดอก
กลัวจะไม่ได้กินเหรอลูก ได้กิน ยายทำไว้ให้กินตั้งเยอะ
มามามา
ได้กิน อุ้ยอุ้ย
อย่ารวบรวบหลับๆแล้วเหรอ ไม่ดีๆเด้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ๋อ มันมีช้อนให้ป้อนด้วย อืม อืม
เดี๋ยวมาเศร้าน้ำมือเดี๋ยวเอาใส่ให้ดอก
<laughs>
มันหวานหวานมันเป็นแต่แสบอยู่เดะมันหวานนะ
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
มันกินดีมันก็อ้วนเด้หน่อย
อร่อยไหม
มันกินดีไปตลอด
อร่อยไหม
แม่สิป้อนเองดอกลูกบ่ต้องสงสารดอก
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
เอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
หนามันแห้งแล้วนะแม่แม่ อีหลีหนาแห้ง
อืม ยังอยากไปทัวร์แล้วลูกมัน
อุ้ยกินแล้วมีเลียปากป้อม
เบงขี่ตาไม่เห็นหูกูละสั่งแบบนี้ กินนมทั้งเบงขี้ เอ้าแน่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 บ่ทันน่ะจังซี่เราเอาไปชี้จังซี่แหละมันบ่เปลี่ยนได้ไหม อ่า โอ๊ย โอ๊ย โอ้เด็กหน่อยไหม อืม
อาบน้ำไหมคราวเนี้ยกินข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำเลยไหม ไม่ต้องมาทำเม อาบน้ำเลยไหม อาบน้ำเลยไหม อาบน้ำเลยไหม
นี่ล่ะกินกล้วยหนึ่งมันก็ซ้ำกินนมขวดหนึ่งอะช่วงนี้พอกินนมแล้วไหมวันนี้ก็โดนเติบไปยังกินนมมัน
อืม
ฉี่ซุมื้อซุมื้อแต่พัดกินกล้วยไหม
อืมแต่ทุกเที่ยบ่ว่ะ
บ่บ่ฉี่ดู๋ปานใดฉี่มื้อสองมื้อต่อเที่ยห่าลางเที่ยก็ฉี่บ่เป็นเวลาว่า
บ่
อือ กินกล้วยนี่ฉี่ดีดี
อันนี้ถ่ายยามใดหั้น
ถ่ายบ่เป็นคือกันล่ะแต่มันถ่ายซุมื้อบ่เป็นเวลาคือกันล่ะ
อืม
อั่นหมู่นั้นบ่เป็นบ่บ่ถ่ายซุมื้อ อันห่าลางมื้อฉี่ดู๋เดะหั้นฝน
อืม
ฉี่ดู๋สามเที่ยสี่เที่ย มันฉี่สุพะนะน่ะ
มัน มันกำลังปรับอะนะ
อ๋อฉี่สุ แต่ว่ามันสุ
มันกำลังปรับ
มันป้อนคราวเดียวแม่นี่เต็มนี่บ่ปูไหม
เออ กินเร็วคักเลย
เร็วจั่งใดมันอ้าใส่อ้าใส่
ป๊าดแต่เห็น
บ่ได้เอาน้ำรองลงจักบาทเลย
แต่สามนาทีหนึ่งนี่อีหล่ากิน
ตั้งนาฬิกาอยู่ติ ตั้งเวลาอยู่ติ
สามนาทีจะสี่นาทีนี่แหละกินหมดแล้วเนี่ย สิสี่แล้ว
กล้วยสองหน่วย
โอ
เฮ็ด้แต่ใดก็สิกินเท่านั้นล่ะเด้ กินส่ำนี้ล่ะบ่ให้กินหลายกว่านี้ดอก
กินเยอะยังไม่ได้หรอกนะลูกนะ ยิ้มด้วยกินข้าวแล้วยิ้มด้วย
อืมหมดแล้วแม
อารมณ์ด่ีไหม <laughs>
หมดแล้วดิลูกหมดแล้วดิ หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า พอแล้วจ้า อืม หมดแล้วลูกมันหมดแล้วอันนั้นหมดแล้วเหลือแต่น้ำ หมดแล้วเด้ลูกหมดแล้ว อืม
มาสวัสดีค่ะ